สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พามาชมเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญ นิติสารศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นนะครับจัดสร้างออกมาแถมกับหนังสือนะครับเป็น เหรียญสภาพสวยงามครับ เหรียญสภาพสวยงาม ผิวคมชัด ลึกแจ๋วนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงล่มดำนะครับ สภาพผิวเหรียญก็ การแจ้พิมพ์นี่ก็สวยงามครับการแจ้พิมพ์นี่ก็สวยงาม สวยงามครับ เรามาชมด้านข้างนะครับด้านข้างของเหรียญก็ทรงบริษัทปันไดนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีอักขระยันต์นะครับอักขระยันต์สามแถว อักขระยันต์สามแถวแล้วก็เขียน ห้ารอบพรรษามหาเมตตาบารมีสุสานไตรลักษณ์ ลำปางสองห้าสามหกนะครับ เป็นเหรียญสภาพหิ้งครับสภาพหิ้งภาพ เหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับบ่ผ่านการใส่นะครับเพิ่นว่านะครับ เหรียญสภาพดีสวยงามครับ อันนี้ก็จะมีโคดนะครับโคด ที่มันบอกว่ามีโคด โคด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  ส้มสัดสันนะครับสองห้าสามหกนะครับ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ เป็นเหรียญสวยสภาพหิ้งครับสภาพหิ้ง ด้านข้างของเหรียญครับ ขอบตัด ชัดเจนเอาไปใส่เลยละ ขอบตัดชัดเจน การแก้พิมพ์นี่ก็ทำได้สวยงามมากนะครับของอีกรุ่นนะครับ การแจพิมพ์สวยงาม เพิ่นว่าพิมพ์นี่ก็เป็นพิมพ์รูปกระจกนะครับรูปกระจกอัดกรอบนะครับที่ติดตามฝาผนังบ้านนะครับ ลวดลายก็ ถือว่าฝีมือสุดยอดครับช่าง ฝีมือสุดยอดมากนะครับ ต้องยอมรับในความสามารถของช่างเพิ่นในสมัยนั้นนะครับ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม